เป็นไรอะ
แอบจองไว้ละไอหยกมันไม่รู้พี่จองไว้เรียบร้อยแล้วโอ้วันนี้ Honda ต้องเข้าแล้ว มันคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ
ระหว่างเลย
R1M ปี20กด 1 Triple R
เออ Triple R ปี 20
กด2 V2 กด 3 Street Fighter กด4
V2 กด 3 กด 4
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะครับผม ohfuck เปิดเหมือนเดิมเปิดเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนนิ้วนะครับผมเพราะว่าจะโดนด่าหลาย EP แล้วสำหรับทริปคู่รักนะครับก็ EP ที่ 3 แล้วตอนนี้หยกมันยังไม่รู้ว่ามันชอบรุ่นไหนเลยนะครับผมวันนี้มันก็มีงาน motoshow อยู่ที่เดอะมอลล์โคราชเราพอดีเลย จะได้ไปดูหลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นเลยว่าคันไหนที่มันจะชอบเดี๋ยวไปชวนมันข้างล่างนะครับผมไปตามมาหล่อไหม <laughs> ลืมถามแว่นหล่อไหมปกติก็ไม่ได้ใส่หรอกครับคือแบบวันนี้คือแบบใส่นิดนึงอ่ะซื้อมามันกลัวมันไม่คุ้มอ่ะซื้อมาก็ต้องใช้เนาะยก มันหาอะไรวะ <laughs> หล่อไหม มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเหมือนคนเชื่อมเหล็กอะแก
หล่อมันคนเชื่อมเหล็ก
มันไม่เหมาะกับเบ้าหน้าพี่เลเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มันไม่เหมาะกับเบ้าหน้าพี่เลเลย
ที่ที่เธอ
คิดไว้แม่งเหมือนแบบ ฮิปฮอปคนดังๆสักคนเลยกูก็ยังไม่ดูกูเลยเดี๋ยวกูขอดูกูในกล้องก่อนนะเดี๋ยวถามสิริก่อนฮัลโหลสวัสดีสิริ
เอาพี่ลีไม่พูดด้วย เอาพัง อย่าใจเย็นดิ
หมุนติ้วติ้วโอ้สิริปึกโพดสวัสดีสิริ
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร
เอาของหยกพูดของพี่เลไม่พูด
โอเค แม่งเอ้ยพังละมาฉันหล่อไหม
ฉันไม่ใช่คนหมกมุ่นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกหรอก
นี่เห็นไหมสิริคือไม่หมกมุ่นอยู่แล้วคือไม่สนใจว่าใครจะหล่อไม่หล่อเขาก็รักเจ้าของ
อ๋อ น้ำตาไหลเลย
โอเคมันมีงาน motoshow เดี๋ยวพาไปดู
อ๋อเมืองทองเหรอ
รถที่ว่าอยากได้ไง เมืองทองบ้าอะไรเมืองโคราชนี่แหละไปอะไรไกลตั้งเมืองทองเราไม่ค่อยมีงาน ถ้ามีงานก็ได้ไปดูเมืองทองอยู่ดูโคราชเราก็ได้
เดอะมอลล์โคราช
เออไปเถอะมึงอย่าถามเยอะไปยัง
โอ้แต่งตัวพร้อมขนาดนี้แล้วไม่ไปอีกเหรอฮะ
ไป กูข้องใจว่ากูไม่หล่อ โอ้ มึงก็หล่อปะนี่แหละสู้ ได้อยู่เซ็ตผมหน่อยๆก็พอได้อยู่โอ้หาว่าอะไรกูเสียความมั่นใจเลยเนาะเพื่อนๆเนาะทุกคน
หัวเราะทำไม
กินน้ำก่อนไปข้างนอก ใครทำรถล้มการรับเคมไหมนี่
ไม่รับ
โอ้ตาย
เสียงอะไรอ่ะ
อ้าวใครโทรมาแม่
อ๋อแม่โทรมา
ฮัลโหลแม่ โอ้อยู่บ้านนี่ละกำลังสิไปหาถ่ายของถ่ายคลิปไป motoshow ไปซื้อรถใหม่จักคันนี่นะ รถมอไซค์เหลียวมาให้น่ะเต็มบ้านอยู่มีหม่องจอดหลายอยู่สิไปซื้อมาอีกจักคันสองคันสิเด้ ตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับผมที่งาน motoshow โคราชไปดูกันว่ามันจะมีแบรนด์อะไรบ้างเอาคันไหนยกคันนี้ไหม คันนี้ไหมโซนบิ๊กไบค์
เออ
ก็น่าจะอยู่นี่ไหมอยู่ข้างล่างอีกเหรอพี่
มีคันเดียวในโคราช MT03 ค่ะ
ยังไงพี่ โอ้ยมันน้อยไปไม่พอมือผม
ก็มันมีคันเดียวในโคราชนี่ไง
อ๋อเหรอผม
ใช่ค่ะ
ต้องได้ใช่ไหมมันจะนำเข้ามาอีกไหม
มันนำเข้ามาอีกค่ะค่ะ
อ๋อนำเข้าผมนึกว่ามีคันเดียวในโคราชโอ้โหดูหน้ามัน
ค่ะ นี่คือโฉมใหม่เลยค่ะ
ไหนหยกลองขึ้นดิลองขึ้นดิเหมาะไหมลองขึ้นดิอย่าเตะนะ
คือเป็นตลมแท้คือ โอ้ยพอดีตีน
ไม่มันมี stand ด้วยไงตัวนี้มีโปรโมชั่นยังไงบ้างพี่
โปรโมชั่นราคา 185,500 บาท เราจะมีส่วนลดให้อีก 26,500
ครับ เอาเป็นดาวก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ เอาเป็นดาวก็ได้ค่ะ
มีรถแล้วใช่ไหมครับพี่ เอามีคันเดียวเอาไว้โชว์อีกโอ้ยตาย ผมอุตส่าห์วางยาไปหลายคนเลยแต่ไม่มีรถให้โอ้ตายแล้วมาดูฝั่งนี้อะไรเนี่ย
มังกี้มังกี้มังกี้
ราคา 105,900 บาทมังกี้น่ารักมากตัวนี้ไม่ต้องไปหามือสองมาให้ลำบากเลยเนาะมือหนึ่งเขามีพร้อมเลยก่อนที่ถึงยุคผมอ่ะต้องไปหามังกี้กว่าจะหาล่อซื้อกับคนแก่ได้ยากลำบากทุกวันนี้มีเลยสุดยอดมากอันนี้จะเป็นโซน Honda
เป็นไรอะ
เอา
เราเหรอ
อยากได้ อยากได้ อ๋อพี่นี่ผู้จัดการคุ้นเคยกันดีผู้จัดการคุ้นเคยกันดี้
เอาคนนี้เลยครับ โอ โอ้ต้องถ่ายรูปแล้ว
ยังไงครับพี่นี่
ยังไงล่ะครับ
อันนี้คืออะไรพี่มาจากไฟแนนซ์
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วพี่ป๊อป
หน้าตาคุณอันนั้นฝาแฝดแฝดอยู่ยามาฮ่าอันนี้ฝาครับ
พี่พอจะรู้จักผู้จัดการที่นี่ไหม
ผู้จัดการที่นี่
แกชื่ออะไรให้หยกเจ้าของพี่วิงชื่ออะไรนะพี่ พี่ผมคุยกับพี่นั่นแหละพี่ ครับผม
ไอ้บอกพี่เขาก่อนจะ
ผู้จัดการชื่ออะไรนะพี่
เจ้าของใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เคิร์กเปล่า
เออเออเออใช่
คุณเคิร์กเปล่า
ถ้าพี่เคิร์กดูคลิปน้องอยู่พี่เคิร์กโทรหาผมเลยนะครับผมเบอร์ผมอยู่ใต้ description ผมอยากได้นี่มาดูกันคันเก่าที่หยกเคยขับหยกบอกว่ามันขับง่ายเอาคันนี้ไหมราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่
1,119,000
โปรโมชั่นมีอะไรบ้างครับสำหรับศูนย์โคราชเรา
ตอนนี้ฟรีจดทะเบียนพรบให้ครับ
ฟรีจดทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งมีไหมพี่
หลังไมค์ครับ
หลังใหม่ด้วย
<laughs>
ประมาณนี้มีคันแรกหรือเปล่าพี่นี่
ใช่ครับ
คันเดียวไหม
มีคันเดียวครับ
คันเดียวด้วย
ต้องดูเลขเครื่องก่อนแล้วก็ซื้อหวย
พอดูรูปลักษณ์มันนี่คือท่อที่ว่า
มากับรถเลย
มากับรถเลยจะเป็น Akrapovic เลยเวลารอบสูงๆมันจะลั่นมากนะครับผมแล้วก็พุ่งดีมาก ยางเดิม Pirelli จะมีมาบางล็อตหรือเปล่าไม่แน่ใจแว่วๆมาว่าล็อตแรกจะเป็น Diablo Super Corsa เป็น Pirelli ติดรถมาเลยใช่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น CBR 1000 Double RR หรือเรียกง่ายๆผมขอเรียกว่าเป็น Triple R แล้วกันเนาะก็คือตัวนี้จะเป็นใหม่หมดทุกส่วนเลยเก่าอยู่อย่างเดียวก็คือขนาดของล้อหน้าที่ทำเป็น120ถ้า130ก็แปลกแล้วใช่ไหมล้อหน้าส่วนมากก็จะประมาณนี้โช้คจะเป็น Öhlins หน้าหลังไฟฟ้าไปที่เรียบร้อยอันนี้จะเป็น winglet เลียนแบบ MotoGP เลยเราไม่ต้องซื้อมาแต่งเลยก็คือมันมาแบบเดิมๆแบบนี้เลยแล้วก็สีตามสไตล์ของเขานะครับจะเป็นน้ำเงินแดงขาว
Okay.
นี่ก็จะประมาณนี้เลยแบบจี๊ดๆเลยมาดูฝั่งนี้มันไม่ใช่ครีบฉลามใช่ไหมมันเป็น รูระบายอากาศของกันดั้ม ขอให้มันเป็นกันดั้มนะไม่ให้เป็นสัตว์คล้ายกันดั้มมากท่อ Akrapovic เดิมๆจากโรงงานตัวนี้จะเป็น servo เพื่อให้ผ่านมอก.แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจอที่แบบ full digital เลยเป็นจอสีเรียบร้อยแล้วนี่ยกรถขึ้นมาดิถ้าล้มปุ๊บเป็นชื่อเราเลยนะ ดูเท้ายกสูงเท่าไหร่นะ168ดูเท้าก็จะจิกลองเต็มเท้าสักข้างดิสูงกว่าปะ
สูงกว่านิดนึงหรือเป็นเพราะยางด้วยวะ
ถ่ายรูปนะโอ้วันนี้ฮอนด้าต้องเข้าแล้วแล้วพี่เนาะ
ก็บอกเดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ให้เลย
พี่อะไรนะ
เกิร์ก
เกิร์กพี่เกิร์กครับพี่ ผมว่านะพี่เกิร์กอยากซื้อให้แฟนเดี๋ยวส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมเจาะให้ฟังอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ก็แอบจองไว้ละไอหยกมันไม่รู้พี่จองไว้เรียบร้อยแล้ว
จริงเนี่ย
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ได้ขี่แล้วไอหยกมันไม่รู้หรอก
นี่มันเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ อะไรนะตัวนี้มันจะเป็นคีย์แบบรถ X-Max รถอะไรพวกเนี้ยรถสปอร์ตรถเรียกว่าอะไรวะสกูตเตอร์พูดยากเหลือเกินมันก็จะเอาแค่ไว้ข้างๆเหลือไว้ใกล้รถเท่านั้นแล้วก็มาเปิดตรงนี้เอาเนี่ยมาดูฝั่งนี้เปิดปิดก็จะเปิดปิดตรงนี้ล็อกคอก็น่าจะตรงนี้เลยเปิดถังน้ำมันก็ยังต้องใช้
อ๋อ อ๋อ ใจ
key เอา key ออกมายัดเข้าไปเปิดสุดท้ายก็ต้องพก
เสียบ ยังไงก็ต้องพก
ใช่ยังไงก็ต้องพก
หายอ่ะ
งงอีกทีหนึ่งตอนเวลาแข่งล่ะถ้าแข่งล่ะสมมุติว่าผมเนี่ยไปลง track day
ครับ
ผมใช้ racing suit เนาะ
ครับ
ผมต้องเอากุญแจไปด้วยใช่ไหมต้องใส่ในชุด racing suit ใช่ไหม
ต้องติด
จู
เอายัดไว้ในรองเท้าถุงมือหรือหน้าอก
มีซับใน
ยัดไว้ในอกก็เลยสร้างถุงเล็กๆมา
บิดจักรแล้
โอ้
ประมาณนั้น
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเท้าผมสูง178นะครับฝั่งนี้เต็มฝั่งนี้ ไม่เต็ม ฝั่งขวาเต็มนะฝั่งนี้ไม่เต็มแต่ ก็ต่ำมากอารมณ์หมอบไหมไม่หมอบมากกำลังดีไม่หมอบมากถามว่าเบาไหมแบบนี้เบาอยู่นะทำแบบนี้เบามากอาจจะไม่มีของเหลว ก็เลยเบาส่วนโปรโมชั่นก็คือหลังไมค์นะพี่เนาะมีคันเดียวเลยตอนนี้คือถ้าหมดงาน motoshow แล้วก็จะไปจอดที่ศูนย์
ใช่ใช่
นอกนั้นก็หยกเขาไม่สนใจหรอกมัน ไฟสูงงี้นี่แม่งตัวพันอย่างเดียวเลยคือเลือกดูแต่ตัวพันเลย ดูแต่ตัวพันแพงๆเลยใช่ไหมนี่ก็เห็นกันอยู่บ่อยนะสำหรับ R1M 2020 เอาไหมหรือเราจะเอาเป็น R1M เหมือนเดิมเพิ่มเติมแค่ปีใหม่ยังใช่ไหม
พักก่อน
พักก่อน อะไรวะดีนะเนี่ยที่ยังมีรถโชว์พี่หนุ่ยขายดีมากใช่ละพี่หนุ่ยอ่ะ
หน่วยไปส่งรถครับ
ไปส่งรถของผู้เดียวเลยแม่มจังบอทำพนักงานเพิ่มไหมให้วันละ500นั่งช่วยขายโปรโมชั่นมียังไงบ้าง
อยู่ YF ใช่ครับ
R1M 2020
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งครับ
ฟรีประกันไปชั้นหนึ่งอะไรอีกครับ
แล้วก็อย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้สวยก็คุยกับพี่หนุ่ยได้
คุยกับพี่หนุ่ยได้ก็หลังไมค์อีกแล้วเขาให้พูดแค่นี้ถ้าพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวโดนประมาณนะราคาเท่าไหร่
1,149,000
1149ประมาณนี้เอาลองดูเผื่อจะสวยมาเหมาะกับตัวนี้ไง
ยังจะเหมาะอีกเหรอ
เหมาะลองดูดีๆนะอย่าเตะนะเป็นรอยเดี๋ยวเปลี่ยนชื่ออีกแหละ
โค้งหนักมากด้วย
สุดโคตรถ้ามาไม่ทันก็ไปดูได้ที่ศูนย์ใหญ่เลยยามาฮ่าไรเดอร์ขับโคราช10สีมาตรงที่เลยโลตัสไปประมาณนั้นอ่ะมีโบชัวไหมครับโบชัวเอาตั้งไว้คืนเดี๋ยวพาดูเฉพาะตัวพันแล้วกันไป นี่ในงานก็มีพวกนี้ด้วยเขาเรียกว่าไทเทของแต่งมั้งไทเทเนียมหรือเปล่า
ค้ำค้ำตัวค้ำ
เนาะค้ำซีค้ำหลังค้ำอะไรของกระบะซิ่งครับดูรถ A Sound Shop นั่นเองนะครับโคราช A Sound Shop นี้ชื่อเสียงเขาสุดยอดอยู่แล้วคนนี้นี่คือการจัดห้องเครื่อง
เอาอีกสักคันไหม
พี่ว่าไม่ต้องเอาบิ๊กไบค์หรอกมั้งเอาบะซิ่ง
เฮ้ยเอาด้วย
เอาด้วยเหรอสวยดีอ่ะมันเป็นห้องเครื่องชมพูด้วยอันนี้ก็คือทางร้านเขาจัดมาเลย A Sound ประมาณนั้น มอบด้วยดิ ชอบไหม 1,059,000 บาท Street Fighter V4S เลิกร้องเพลงเธอ ความพิเศษของตัวนี้ที่ผมชอบมากก็คือ winglet เขาตัวนี้จะมีมาตั้งแต่โรงงานเลยจะเป็นซ้ายขวาเลย4อัน ฝั่งละ2 สวยมากน่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับ
มีปีกเนาะ
Panigale V4S ของพี่โอนะอาจจะอันนี้ผมไม่การันตีแต่จะเป็นตัว naked ได้ถ้าเป็น naked ผมว่าตัวนี้ในค่ายดูคาติคือหล่อสุดละ อันนี้จะเป็น V2 แล้ว V2 ก็คือเป็น2สูบเหมือนเดิมนี่ตัวใหม่เลยไม่เคยเจอ F900 F900 BM มี Quick Shifter ด้วยขายไปแล้วไอหยกมันไม่ชอบก็เลยขายไปแล้วซื้อมา ปาทู ก็น่าจะมีประมาณนี้หรอกงาน motoshow ซูซูกิมาไหม
รถยนต์ สูงไม่มา
ซูไม่มาคาวาไม่มา ซื้อมาโคตรสวยเนี่ยดูมันกัดแล้วมันแย่งกันเงี้ยน้องไส้ขาดพุงแตกหมดเป็นไงบ้างเราไปงาน motoshow มาชอบใจขนาดไหนบ้างวันนี้มี MT03 ที่ตัวใหม่ของ Yamaha แล้วก็ CBR Double RR เรียกว่า Triple R แล้วกันเนาะแล้วก็อะไร Ducati
R1M
R1M
Ducati Streetfighter Ducati V2
R R V2 ไม่ใช่ VR
V2
เออชอบคันไหน
S ชอบ Honda ค่ะ
เฮ้ยจริงดิ
เออ
3R เลยใช่ไหม
Triple R เลย
ไม่หลังจากคอมแล้วกับตัวนี้แตกต่างกันไหม
แตกต่างมาก
เฮ้ยเช่น
รูปทรงคือเปลี่ยนไปเกือบหมดอ่ะ ก็คือมันเลี้ยวไปข้างหน้า แต่อันนั้นคือออกมาอย่างนี้ ออกมาเหมือนแบบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
อ๋อมั
แต่ตัวเนี้ยก็คือมันมุมเข้า
นเป็นการ ไม่ชอบ R1M 2020 บ้างเลยเหรอ
ก็ยังอยากได้อยู่นะ
พี่ก็อยากได้นะ R1M 2020 นี่
ในส่วนตัวก็ชอบ Triple R พอสมควรเพราะว่าเราได้ขับตัวนี้มาแล้วตัว CBR 1000ตัวนี้มาแล้ว แต่ก็อยากลองตัวใหม่บ้าง อยากได้ตัวใหม่มาไว้ในครอบครองบ้างนะคะ ถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่อนุเคราะห์หยกนะคะ ให้ Triple R หยกมาสักคัน
กูเนี่ยต้องอนุเคราะห์มึงเนี่ยผู้ใหญ่มึงต้องขอกูเนี่ย
เอาเหรอ
ต้องขอพี่เนี่ย พี่พอเลยโฟยศ
<laughs> น้องไส้แตกหมดแล้ว
ดูยิ่งบอกเหมือนยิ่งยุยศไม่รู้ว่าจะเอาคันไหนใช่ไหม V2 เท่าไหร่วะ800,000ทอน
ยัง
1,000 คือก็อยากได้โฉมใหม่ด้วยแหละปีหน้าปีใหม่เราก็อยากได้อะไรที่มันใหม่ๆเนาะนู่นแหละพี่อะไรนะ
เคิร์ก
พี่เคิร์กดูอยู่
<laughs> ระหว่างที่ตัดสินใจอะระหว่างที่ตัดสินใจไปหา796มาขับหน่อยก็ได้นะ
ขายไปแล้วขาดทุนหลายแสนอีกแล้ว ปกติเหรอดูก่อนมีขายเลยไหม
จะสั่งเลยเหรอ
มี180,000สั่งเลยเนาะ
จัดไป
796คันหนึ่งสีแดงครับผมโอนพร้อมโอนครับพี่โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้รถ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวปิดก่อน
ใครอยากให้ออก R1M หรือว่าระหว่างเลย
R1M ปี20กด 1 Triple R
Triple R ปี 20
กด2 V2 กด 3 Street Fighter กด 4โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกด
V2 กด 3 กด 4
subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook ไม่ซิ่งก๊อปปี้ด้วยนะ
แกดูว่าพูดมองอะไร
โอ้โหเฮ้ย
เละกูเก็บ อีกแล้ว
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many.